แกะพัสดุกัน โอ้โห เราจะเริ่มจากอันที่เราแกะไปแล้ว ขนตาปลอม ซื้อมาฝึกติดคุชชั่น Glad to Go อันนี้เป็นลิป มีกาล่ากับซีเมคอัพ อันนี้น่ารักนะ สีคล้ายกันมากเลย ชอบแปรงอันเนี้ย แปรงมันแบบว่าดึงๆอ่ะ อันถัดไปเป็นอันใหญ่ ชั้นวางเครื่องสำอาง เราสามารถปรับระดับได้ว่าให้มันแต่ละช่องมันอยู่ตรงไหน แล้วพอเราปรับระดับได้แล้วเราก็เอาอันเนี้ยมันตึงตรงนี้ให้มันแน่นๆ เอ้ย ดีนะเนี่ย อันถัดไป body oil อันนี้โดน TikTok ป้ายยาหนักมาก เฮ้ยหอมจัง มันเป็นกลิ่นแบบว่า กลิ่นขนมขนมอ่ะ หอมมาก หอมจัง อันถัดไป ทุกคนในที่สุดรองพื้น supermom ก็อยู่ในมือเรา จะบอกว่าเราอ่ะ ซื้ออันที่เป็นทดลองอ่ะ มาใช้ รอเพื่อที่จะซื้ออันใหญ่อันนี้ ในที่สุด ก็ได้ใช้ อันถัดไป base makeup ของ Bobbi Brown วอลสันเห็นคนเขาบอกว่ามันดีมากๆ เวลาแต่งหน้าแล้วมันจะติดทนแล้วก็ไม่ crack ไม่อะไรอย่างเงี้ย ลองดมอันนี้หอมมาก มันเป็น body oil
อืมกลิ่นสะอาด
ใช่ปะ ด
เราไม่ต้องอาบน้ำก็ได้แล้วดิ
ีเห็นไหม อันถัดไป <laughs> มันคือเหยื่อกำจัดแมลงสาบ เหตุเกิดจากคืนหนึ่งพบแมลงสาบในตู้เย็น
มันแปลกตั้งแต่มันเปิดเข้าไปได้ไงล่ะ
เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าแบบว่า
มันเปิดนะ
ไม่ใช่เป็นไปได้ว่ามันมาจากข้างหลังก็ได้นะ เพราะข้างหลังมันที่ทำความร้อน แล้วแมลงสาบอะชอบอยู่ในที่ร้อนๆ แล้วมันก็เข้าทางข้างหลังได้
เราควร
นี่อีกอันนึง
หรือเราควรเปลี่ยนตู้เย็น
นี่ มันต้องตายแล้ว
ไม่มันก็เรา
อันถัดไป ถ้าทุกคนคิดว่ามันหมดแล้ว อันนี้กัน มันต้องตายแล้วอันหนึ่งอะ ไม่มันก็เราแหละ หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะ อันที่กำจัดแมลงสาบไม่มีแล้ว อันถัดไป ว้าว อันแรกเป็นที่ตั้งฟองน้ำไข่ แล้วก็มีฟองน้ำไข่ มันจะได้แบบว่า ไม่เปิด อีกอันนึงเป็นแปรงลงรองพื้น นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้นำเสนอสุดๆ ว้าว โอ้มีสเปตูล่าด้วยนะ เราจะเอาไว้สำหรับเวลาเราจะทารองพื้นอะ ปกติเราจะบีบใส่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราขี้เกียจเช็ด ก็เลยซื้อเป็นนี้มา อันถัดไป Lip Repair Treatment ของ Pixi เขาบอกว่ามันจะช่วยเรื่องแก้ปากคล้ำ ก็เลยซื้อมาลองใช้จ้า อ้าว หมดแล้ว เร็วมาก หรอ เอ้ย หมดแล้ว หมดแล้วจ้า บ๊ายบาย